นี่คือ เถียงนาครับ เถียงนาอยู่กลางป่า เถียงนา เถียงนาแต่ว่า ไม่ได้อยู่นาอยู่ในป่า อยู่ในป่า ในคอกไก่ คอกไก่ห่าง หมากัด เกี่ยงตับเลย นะครับเถียงนา เถียงนาอยู่ในป่า สองสันด้วยครับนี่ กลางตะกี้เป็นคอกงัว นะครับ เนี่ยตรงนี้เขาเดิน เดินเข้ามาตรงนี้ครับนี่เป็นทางน้อยๆออกไป ครับ แล้วเขาก็จะเข้ามาในป่า เนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ มา ไปกัน โอ้ ไปยากแน่นี่กับป่า อ่ะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นะครับบรรยากาศ ในป่าในดง นะครับนี่ กบไผ่ นี่ต้นไผ่ โอ้ หัก หลบใส่ทาง ไปทางไหนล่ะ บ่มีทาง อย่างลัดไปเลย นะครับ นะครับตรงนี้ละพื้นที่ว่างๆตรงนี้ละครับ เราจะมาปลูกป่ากัน เป็นไม้ยุ่ง เนี่ยต้นนี้ ไม้ยุ่งคือกัน สองปีเนี่ยสองปีสูงสำนี้ นะครับ ดินดินดินถือว่างาม งามอยู่ นะครับ โล่งๆตรงนี้นะครับที่โล่งๆบรรยากาศตรงนี้ล่ะเราจะปลูกป่าให้เบิดเลย ลองเบิ่งว่ามันสิ เป็นจังไหน สิรอดบ่ นะครับ เนี่ยเรามาถึงตรง หมองปลูกแล้ว นะครับปลูกไว้ เนี่ย ต้นทำนี่ละวันหนึ่ง ทยอยปลูกไป เรื่อยๆ อาจจะลงกกย่าง กกย่างกกยุ่ง กกดู อันนี้บักม่วงหิมพานต์ นะครับปลูกไว้คุ้มดิน หญ้าม่วนนี่บ่ได้ บ่ได้ กำจัดได้ครับบ่ได้ฆ่า เอาไว้คุ้มดิน เอาไว้คุ้มดินเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย นะครับ โคกปวงหิมพานต์นะครับปลูกไว้ เอาไว้คุ้มดินนะครับเอาไว้ปลูกไว้คุ้มดิน ให้ต้นไม้ใหญ่คุ้มไว้ นะครับ อ่า ใส่ละม้วนที่ปลูกไว้ก่อนเนี่ย นี่ นะครับ กกย่างปลูกไว้ก่อนแล้ว นะครับเบื้องที่ ย่างบ่ ต้นหนึ่ง โอ้ย่างอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง เนี่ย เนี่ยต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง ปลูกหกๆไปแล้วนี่แหละ แล้วมันก็ย่างให้ขึ้นเอง นะครับ มันเขาก็จะมาปลูกเพิ่มอีกจักร้อยกว่าต้น ทยอยปลูกไป อันนี้บ่ได้ปลูกเกิดเอง ไปดู ปลูกเกิดเองมัน นี่ไม้ยุ่ง ไม้ยุ่ง ปลูกไว้นี่พวกดูเกิดเองธรรมชาติ นะครับนี่แหละ ตรงนี้แหละครับเราจะปลูกให้มันเต็มไปเลย เนื้อที่ประมาณห้าไร่ นะครับ อ่ะ โอเคคลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อน ครับผม